สบายดีทุกคนมาพบกับน้องจ๋าในช่องจะจาสาวลาว ก่อนสิฮับส่งคลิปน้องจ๋าก็ฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องจะจาสาวลาวเลยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจ๋าเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะและที่สำคัญให้น้องจ๋าถึง หนึ่งพัน sub ไวๆเด้อทุกคน มื้อนี้น้องจ๋าสิพาทุกคนไปเฮ็ดแกงหน่อเนาะเมนูแกงหน่อเดี๋ยวน้องจ๋าสิไปหาหมู่เนาะเพราะว่าอ่าหมู่น้องจ๋าพักอยู่บ้านข้ามงอย แล้วแล้วเราสิไปหาแล้วสิพากันไปซื้อหน่อแล้วก็ซื้อเครื่องไปเฮ็ดแกงเนาะ
ตอนนี้น้องจ๋ามาฮอดบ้านข้ามงอยแล้วเนาะนี่
เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลย
เฮากำลังสิออกไปตลาด อันนี้ อันนี้ห้องอันมีคนเช่าแล้ววะเฮ้ย
โอ้ยเพลงของ
เนาะอันนี้อันอ่าหมู่น้องจ๋าสิเป็นเจ้าของห้องแถวเลยเด้อทุกคน อันนี้จะเป็นห้องแถวหมู่
เออฟัง
เดี๋ยวน้องจ๋าสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งห้องเนาะ
แล้วโปรโมทของแถวนี่วะ
โอ้ทาสีใหม่แม่นบ่นี่
อืม
นี่ถ้าใครอ่าอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะซอกห้าบอนเซาอยู่ เข้ามาเบิ่งได้เด้อทุกคนอยู่บ้านข้ามงอยวะ ใกล้ตลาดดงจอง
ไปโรงเรียนกับโมไหม
เฮ้ยอันอันนี้บ่มีดอกไฟวะ
มีเปิดอะไรโกเขาบอกไปเปิดให้
อืม เนี่ยทุกคนเนาะ จะมีพัดลมดูดอากาศให้พร้อมเด้อ ห้องกะกว้างเด้อทุกคน จะเป็นมุมกล้องซื่อๆเนาะคือว่าบ่กว้างปานใดแต่ว่าห้องกว้างเด้อทุกคนเด้อ
เบียดไปผีตอนนี้ก็แม่งคือนอน
นี่เนาะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นล็อกเข้ามาทางห้องน้ำเนาะ นี่ ออกมานอกนี่สีคันเด้อทุกคนเด้อเป็นทางล่างเนาะ สีคันให้พร้อมเพื่อกันขโมยเด้อทุกคน มาข้างนี้ ข้างนี้ก็สีคันคือกัน นี่นะทุกคนห้องราคาถูกเนาะเดือนเท่าไหร่นี่ลุน
ห้าแสน
เดือนห้าแสนทุกคน ปูกะโลแล้วก็ห้องห้ากะเฮ็ดใบเนาะห้ากะเฮ็ดแล้วนี่แม่นบ่
แม่นแหละ
ใครสนใจเข้ามาเบิ่งได้เด้อทุกคนเด้อ นี่นะทุกคนเนาะห้องแถวหมู่น้องจาเนาะ จนฮอดพุ่นเด้อทุกคน มีลายห้องอยู่เด้อ
จะมีของแถวนู้นเนาะ
นี่ นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ไปตลาดมาแล้วเนาะ
จนฮอดนี้เด้อ
แอบ นี่ ก็สิได้น้ออันนี้เนาะอันนี้จะเป็นหน่อหวานเด้อ แล้วก็ได้อันนี้นำเนาะอันนี้จะเป็นเห็ดข้าว แล้วก็เราสิเฮ็ดเมนูอ่าตำมักถั่วนำเนาะ เฮ็ดอ่ามื้อนี้เราสิเฮ็ดเมนูแกงหน่อแล้วก็ตำมักถั่วนำเด้อทุกคน เบิ่ง นี่ตอนนี้เอาไปผักออกแล้ว
ตอนนี้กำลังปอกนอเนาะปอกนอแกง อันนี้จะแม่นนอนอหวานบ้านเฮา
นกหงบ้านบ่
แม่นของแม่เฒ่าเอาให้
เอ้ามึงเอาอยู่ซินี่
อ๋อเราเอามาให้เองวะ
บ่อนเราปลูกอยู่ซินี่
เนี่ย
ท่านว่าเย่ เอาเฮ็ดจังได๋ว่าซอเอาเฮอมึงซั่น บ่
อ้าว
ฮะ
เรามาอยู่เออมาอยู่ไกลเซาซะก็เอามาเหอะเนาะ
อืม
เพราะว่า บางที่ซะก็มักเอามีมาเหอะ
มักเอามาเฮอว่ะ
เออไม่เทื่อก็ อันนั้นเป็นกินแหละก็เก็บมาเหอะ แต่ตูก็มีเออมีเทื่อก็เอาไข่ให้เซา
ดีเนาะ พี่น้องกันบ่แม่นติ
หมู่ ลูกเราล่ะเป็นหมู่ไอ้หมู่
อืม
เฮียนอยู่เบิ่นคำนำเดียว
อืม
แล้วเซาละมัก เอาอันนี้อันนั้นมาเหอะซะบ่กินซะว่านอซะเจ็บขา
โอ้ แกงเลยได้นอนนี่นะเอามาใกล้ๆก็ได้หน่อยใกล้ๆตอนปอกนอน นอนนี่แกงเลยนี่ คือสิสับแกง
แก่แล้วใช่ไหม
บ่บ่ได้ต้มมันนะแกงเลย
มักถั่วเห็ดเซอ อันนี้คนจะแกงนออันนี้
จะกินได้ไหม เออเสียงยังวะ
บ่
นี่ทุกคนเขาก็ซอยนอแล้วเนาะ นอลายไทยลายมาฮะ งอยังเกาะ
บ่จันมาบ่ต้องว่าเด้อมาอิงแล้วมาตั้งช่อง YouTube เด้อ
ผู้ใดซื้อจัน
เบิดเนิ่น
เออย่านฮู้สิวะ
มันมีมัน
เอานอใส่แล้วทุกคนเนาะนออันนี้แกงเลยเด้อทุกคนเด้อถ้ามันฟดก่อน แล้วนอกจากก็ใส่เครื่องปรุงใส่เนาะเพราะว่าเดี๋ยวนอกจากสิไปล้างเห็ดข้าวก่อนเด้อ ล้างเห็ดข้าวแล้วก็ย้องยานาง แล้วก็ใส่ข้าวเบื่อเนาะ ตอนนี้น้องสากำลังล้างเห็ด พี่ก็มาไหม
ตอนนี้ใส่ปลาแดก ต่อไปก็ใส่ ยานาง
ข้าวเบื่อ
กับข้าวเบื่อ
อันนี้เป็นข้าวเบื่อ มองบ่สติ
บ่
มองห้องกูว่าดูดเอาดูดเอา ดูดมาได้ค่าร้อย
ต่อไปจะใส่ เห็ดจังซี่
เยอะนะซะก่อน
ยานางเอายานางเขา
อืม นี่เป็นน้ำยานาง สีสวยขึ้นมาเลย อันนี้ใส่เผ็ดนำได้ทุกคน ถ้าผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่เนาะใส่กลับเอา
อืม
ประมาณก็เป็น
ไปใส่เห็ดมานี่นะ
เห็ดขาว
คนมามาหนึ่ง เออยังมาอึเนาะใส่มาอึ
นี่ก็เป็นมะเขือ มีใบยะนางเนาะ ทอกลงเลยเด้อ
ทอกซะเลย
ชั่ว
ไอ้ปุกปุกว่าปลาแดก
โอ้พอดีเนี่ย
พอดีอะเพื่อจี
ผงชูรส ใส่ลายเนาะทุกคนเนาะ
อืม
ไม่ได้เป็นกล่องมาใส่มา อันนี้ก็เป็นเกลือเกลือลงไปในนั้น เกลือบ่พอใส่ลายเลยทุกคนถ้าซีมก่อนเนาะถ้าว่ามันยังจางเขาจึงใส่เกลือตึมเดี๋ยวเก็บแล้วมันจะอยู่ยาก
บ่หมวยต้มที่กันนึงไว้สี่ไว้เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวบวงใส่อีกยังนี่
ตอนนี้ก็แกงแล้วแล้วเนาะใส่ตักใส่ถ้วยก่อน อืมหอมหอมผักขะแยง
หอมไปหอดวันเกิดวันนี้นะ
หอมเลยดีอย่าให้ไปบ้านเกิน
อืม เดี๋ยวยินคารักคัก
เนาะก้นมันคือว่าหัดเนาะ
นั่นแหละ
บ่แม่นติจอกบ่กว่า
โอเค เรียบร้อย
เนี่ยทุกคนเนาะตอนนี้น้องจ๋ากะสิเฮ็ดอันตำมากทั่วเด้อทุกคน ต้องขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่าเสียงดังมันจะมีอัน บ่อนเก็บน้ำอยู่นี่เนาะเสียงมันเลยดังหน่อยนึงนี่ ตำเขาก็จะมีมักทั่วมันจะเอายังเอาไหม มีมักทั่วแล้วก็ มักเผ็ดเนาะ มักเผ็ดกับมักเล่น แล้วก็ มักนาว มี น้ำปลาแดกเด้อทุกคน แล้วก็จะมี เนาะผงชูรส กระเทียมเด้ออยู่ใส่ เออแล้วก็มีกระเทียมเนี่ยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวน้องจ๋าสิเฮ็ดตำเลย นี่เนาะกระเทียม เอากระเทียมลงไป น้องจ๋าสิเฮ็ดรสชาติอันนั้นเผ็ดๆเด้อทุกคน เป็นรสชาติส้มๆเผ็ดๆออกหวานหน่อยนึงเนาะ ใส่เผ็ดๆเลย แล้วก็ ผงชูรสโอ้ยลืมเลยน้ำน้ำตาลเอ้ยเห็นละ เมื่อกี้ลืมบอกเนาะว่ามีน้ำตาลนำเด้อทุกคน ผงชูรส แล้วเราก็จะมีน้ำตาลและมีกะปิใส่หน่อยนึงเนาะทุกคนเนาะเมื่อกี้น้องจาลืมเอาให้ทุกคนเบิ่งเด้อ
เฮ็ดอันนั้น เอาอยู่บ้านมาก่อนโควิดอีกอะ
ป้า โอ้โดนเนาะนี่เนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นกะปิน้ำตาลน้องจาใส่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็สิตำเลย เนาะตอนนี้เราตำมักเผ็ดแล้วล่ะเดี๋ยวเราสิ โอ้ย <laughs> โอ้ยเกือบแตก เดี๋ยวจะเอา
เด้อ
<laughs> เอาเล่นลงไปเออแม่นเอามักถั่วลงไปเนาะ นี่มักเล่นน้องจากกระซอยไปละ อืม เดี๋ยวไปเบิ่งตอนที่เฮาหาพาเข้าแล้วเลยเนาะ เมนูเขาก็มี ตำมักถั่วเนาะแล้วก็ แกงนอใส่เห็ดแล้วก็มะอึ แล้วก็สิมีคั่วไข่นำ มีปลาทูสองตัว <laughs> เดี๋ยวค่ะว่าบ่ได้นับเลย อืมเดี๋ยวเขาสิมากินข้าวเลย
ว่าปันต้นบ่กล้าบอกน้องก็
ได้
อืม
เนาะตอนนี้เขาก็กินแล้วแล้วได้อทุกคน ตำมัก ถั่วก็หมดเนาะ คั่วไข่ก็หมด ยังแกงยังตอนมะอึ
มันแกงนอแกงตำหมดเลย
<laughs> แกงมะอึ สำหรับคลิปนี้น้องจาสิขอตัวไปก่อนด้วยทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ซองจะจาสาวลาวเลยเด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายลุ้น